สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายน 2564 นะครับ อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมพลและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับผมมาติดตามเรื่องราวฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ก็ ในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2020 ครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจในรอบแบ่งกลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ 16 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีทีมใหญ่ๆเนี่ยต่างตบเท้าเข้ามานะกันแบบครบครันเลย
พาเหรดเข้ามากันครบ
นะครับ ไม่ได้มีแบบ พลิกล็อกเกิดขึ้น
ยังไม่มีตกขบวนนะ
ยังไม่มียังเกาะกันมาอยู่ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าในรอบแบ่งกลุ่มมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ดาวซัลโว ใครที่ทำแอสซิสต์สูงสุดนักเตะคนไหนฟอร์มดีที่น่าจับตามอง วันนี้เก็บข้อมูลมาฝากทั้งหมดเลย
แต่ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนครับ
นี่ครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ เดี๋ยวเติมความสดชื่นก่อนเข้ารายการด้วย
เป็นประจำวันนี้ให้พูดอะไร
โรนัลโด
ว่ามา
เอาคนที่เด่นที่สุดเลย
โรนัลโด
โอ้แล้วเราเข้ากันพอดีด้วยนะ
สู้
เพราะว่า
น้ำดื่ม
เป็นน้ำดื่มน้ำเปล่าพอดีเลย
ถ้าเป็นโค้กนี่เขาจะเอาไปที่อื่น
นะครับอ่ะโอเค ทีนี้ครับเรามาสรุปกันก่อนนะว่าในสายของรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยมีการประกบคู่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะเอาอันดับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 เนี่ยมาเจอกันนะครับอ่ะไปดูกันครับการประกบคู่แบ่งสายนี้นะก็ไล่เรียงไปตามนี้นะครับเอาฝั่งซ้ายก่อนเบลเยียมเจอโปรตุเกสอิตาลีพบกับออสเตรียฝรั่งเศสเจอสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็โครเอเชียเจอกับสเปน
ครับ
ฝั่งขวาครับสวีเดนพบกับยูเครนอังกฤษเจอเยอรมนีฮอลแลนด์พบกับเช็กแล้วก็เวลส์จะเจอกับเดนมาร์กนี่มีบิ๊กแมตช์ให้ดูกันหลายต่อหลายคู่เลย
ครับ
คือถ้าเอา2คู่ที่เขาว่ากันว่าบิ๊กที่สุดนะคือเบลเยียมกับโปรตุเกส
ครับผม
แล้วก็อังกฤษเจอกับเยอรมนี
อืม
จริงๆมีความน่าสนใจในทุกคู่เพราะว่า สังเกตดูว่าการจับมาประกบกันน่ะผมมีความรู้สึกว่ายูโรปีนี้มันไม่ได้มีคู่ไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบเบอร์
ไม่ได้มีคู่ไหนที่ขี่กันเกินไป
นะคือมันมีความสมน้ำสมเนื้อมา
อืม
เจอกันมาจับมาโดนกันเนี่ยคือมันแข่งกันได้
คืออย่างสเปนโครเอเชียผมว่าชัดคือสเปนเนี่ยว่ากันถึงชื่อชั้นเหนือกว่าโครเอเชีย แต่ดูฟอร์มตอนรอบที่ผ่านๆมา ผมว่าโครเอเชียก็มีมุมที่พอจะสู้สเปนได้นะ
ถูกต้อง
พอวัดอ่ะ
ถูกต้องหรืออย่างฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโอ้โหฝรั่งเศสนี่มีดีกรีเป็นแชมป์โลก
ครับ
ในสมัยล่าสุดแต่ผมว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นอีกหนึ่งทีมที่ประมาทไม่ได้
แล้วรอบแรกรู้สึกว่าฝรั่งเศสค่อนข้างจะยังไม่ได้งัดฟอร์มที่เก่งออกมาแบบ100%อ่ะยังรู้สึกว่ายังมีติดขัดด้วยนะ
ถูก ถูก ใช่
ใช่ไหม
นะครับดังนั้นก็เป็นยูโรอีกครั้งหนึ่งที่น่าจะสนุกตั้งแต่รอบ
อ่า
16 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปเลย
ใช่ครับแต่ก่อนที่จะมาถึง
ใช่ครับ
16 ทีมได้เนี่ย เราต้องมีการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มทีมละ 3 นัดมาก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราค่อยมาเจาะรอบ16กันถูกไหมแต่วันนี้เราเอารอบที่ผ่านมาก่อนว่าใครฟอร์มเด่นดาวดังมีใครบ้างอะไรยัง
อืม อ่า
มา
ไง
ใช่
รีวิวช่วง group stage ก่อนแล้วกัน
ถูกต้อง
เออ
นะครับ ไปดูบรรดาตัวท็อปนะครับในรอบที่ผ่านๆมานะครับ เอาคนที่ยิงประตูเยอะสุด แอสซิสต์เยอะสุดตรงกรอบมากสุด แล้วก็ผ่านบอลเข้าเป้าเป็นเปอร์เซ็นต์ดีสุดก่อนแล้วกัน
อืม
เอาดาวซัลโวครับ ดาวซัลโวของยูโรจาก 3 นัดที่ผ่านมานะครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ
อืม
โชว์ฟอร์มสมคำร่ำลือนะครับ
ครับ
ยิงไป 5 ประตูนำเป็นดาวซัลโวแบบเดี่ยวๆในเวลานี้นะครับ นัดแรกที่เจอกับฮังการีเนี่ยยิง 2 ลูก นัดที่แพ้เยอรมนี 2-4 ยิงลูกหนึ่ง
อืม
แล้วก็นัดที่เจอกับฝรั่งเศสยิงจุดโทษไปอีก 2 ลูกทำให้รวมเบ็ดเสร็จแล้ว 5 ลูก
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดครับยิงในนามทีมชาติ 109 ประตู เป็นดาวซัลโวทีมชาติตลอดกาลร่วมกับอาลีดาอีของอิหร่าน
โอ้โห
อื
ซึ่งดูแล้วครับเผลอๆจะนำเดี่ยวๆในรายการนี้เลย
ม
มีโอกาสนะ
เผลอๆนัดต่อไปนี่ก็อาจจะ
เจอเบลเยียม
น่าจะจบแล้วเผลอถ้ายิงได้นะ
คืออาจจะยากแต่โรนัลโดเองก็ชอบเป็นคนที่ตัดสินเกมอยู่เหมือนกันถูกไหม
ใช่
หรือถ้าเกิดทำในยูโรไม่ได้ สักวันหนึ่งผมว่าให้ไม่เกิน 3 เดือนอะ
อืม
เดี๋ยวก็ทำลายได้ครับ
ก็เดี๋ยวซีซั่นเปิดมาสมมุติว่าซีซั่นฤดูกาลปกติเปิดมันก็จะมีอุ่นเครื่องคั่นอยู่แล้วถูกป่ะ
อืม
อุ่นเครื่องทีมชาติอะไรแบบเนี้ยหรือคัดเลือกบอลโลก
ใช่
ครับ
นะครับส่วนคนที่ยิง 3 ประตูเนี่ยก็มีพวกแพทริกชิกนะฮะมีเอมิลฟอสเบิร์กนะครับโรเมลูลูกากู
อืม
จอร์จินโยไวนัลดุมเล่นสโมสรกับทีมชาติคนละบทบาทกัน
อืม
แล้วก็มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ
ครับผม
อืม
ส่วนดาวแอสซิสต์เนี่ยค่อนข้างแปลกใจครับคืออันดับหนึ่งเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวตัดเกมเลย
อืม
ก็คือปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กของเดนมาร์กนะครับ
ครับ
รองมาก็มีสเตเวนซูเบอร์นะครับวิงแบ็กของทางสวิตเซอร์แลนด์มีคูลูเซฟสกี้ของสวีเดนมีมาเล่นของเนเธอร์แลนด์นะครับเคราร์ดโมเรโนนะแล้วก็มีโจชัวคิมมิชด้วยที่
อืม
เล่นเป็นวิงแบ็กขวาและทำได้ดีทีเดียวครับของทีมชาติเยอรมัน
อืม ครับใน list ประตูกับแอสซิสต์ทุกคนได้ไปต่อยกเว้นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ นะครับที่จบเพียงแค่3ประตูเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย
ก็จริง คือเขาก็ยังยิงอยู่นะไม่ว่าสโมสรหรือทีมชาติแต่พอองค์ประกอบโดยรวมในชาติแบบ ยังไม่ได้แข็งพอการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็ยากจริง
อืม ถูก
ครับทีนี้มาดูคนที่ยิงตรงกรอบบ้างนะครับยิงตรงกรอบเนี่ยมากสุดก็เป็นโรนัลโดนะครับ
ครับ
เออ
ยิงตรงกรอบ6ครั้งได้5ประตู
โอ้
คมจัดประหลัดบอกนะฮะแพทริกชิกเนี่ยยิงตรงกรอบ6ได้3เท่ากับว่าของชิกเนี่ยยิงสัก2ครั้งเข้าลูกหนึ่งแต่โรนัลโดเนี่ยเข้าแบบโอ้โหเกือบเกือบ1ครั้งได้เกือบเกือบลูกหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับ
อืม
นะครับยอดเยี่ยมแต่ถ้าเกิดดูจากเรื่องของ on target เนี่ยคนที่ดูแล้วน่าผิดหวังคืออัลบาโรโมราตาครับ
ครับผม
เพราะว่ายิงตรงกรอบไป6ครั้งแต่ไม่ติดเข้ามาในชาร์ตดาวซันโวครับ
เออ
แล้วก็มียิงจุดโทษพลาดด้วย ส่วนคนที่ผ่านบอลเป็นเปอร์เซ็นต์สำเร็จเนี่ยมันไปออกที่ริสเจมส์ครับเพราะว่าลงเล่นไปนัดเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นกองหลังตำแหน่งแบ็คขวาอาจจะแบบไม่ได้จ่ายลูกแบบหวือหวาเยอะมากมายนะครับถ้าเอาคนที่ลงต่อเนื่องหน่อยผมว่าอาจจะเป็นพวกอักเซลวิทเซลเอเมริกลาปอกเนี่ยของสเปนเนี่ยลงต่อเนื่องนะครับพวกนี้ผมว่าเห็นภาพชัดแต่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางกองหลังซะเยอะลาปอกนะครับซิเลต้าซาแฟมาเล่นแล้วก็โบยาต้าพวกนี้กองหลังหมดเลยแต่
อืม อืม
อืม
อืม
เบลเยียมเนี่ยติดเข้ามาเยอะนะครับเห็นชัดเลยว่าเบลเยียมของโรเบโตมาร์ติเนสเป็น possession football เหมือนกันนะ
ต่อบอลจากข้างหลังนะ
ครับ โมราต้าเนี่ย6ครั้งได้มา1ประตู
เออ
ยิงนัด2
ก็คือในเกมที่เสมอกับโปแลนด์1-1นะถือว่าใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองเลยทีเดียว
ใช่ฮะ ใช่ครับนั่นคือปัญหาของสเปนแต่ว่า
อืม
ก็ต้องรอดูว่ารอบต่อไปเนี่ยโมราต้าจะแก้ฟอร์มได้ไหมเพราะผมยังรู้สึกว่าเขายังไว้ใจนะเอริเก้อะถูกป่ะ
อืมอืม
ก็ต้องตอบแทนความไว้ใจหน่อยนะ มาดูกันที่ สถิติด้านอื่นๆยังมีอีก top speed ใครที่วิ่ง speed จัดจ้านบ้าง
เออ
ระยะวิ่งใครที่วิ่งเยอะบ้างขยันบ้างการปะทะการนำบอลกลับมาครอบครองแล้วก็การเซฟของผู้รักษาประตูอ่ะเราไล่เรียงกันมาดูตรง
ครับ
top speed ก่อนอันซ้ายนะฮะซีกซ้ายนี่สปินาโซล่านี่
โอ้
33.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ อืม
นะแล้วก็รองลงมาเนี่ยเป็นเนโก้ฮะเนโก้นี่ก็เป็นแบ็คของฮังการีเหมือนกัน
จริงๆเท่ากันเลยนะ
เท่ากัน แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีจุดทศนิยมหลังจาก8 อีกไหม
อ่า
เพราะว่าเขาให้1ร่วมเลยเนี่ย
เออ
เออจริงๆหนึ่งร่วมนะ โอ้
เร็วมากนะ33.8เนี่ย
คือคนเล่นแบ็คจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิงแบ็คอะไรเงี้ยมันก็กึ่งปีกเหมือนกันนะ
อืม
ต้องมีความเร็วนะฮะรองลงมาเป็นโคมันฮะของฝรั่งเศส 33.7 แล้วก็มี กักโป้ฮะ
ครับ
33.6 มีดานิเอลเจมส์อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วสรรพคุณนะฮะ 33.5 แล้วก็มีของโครเอเชียครับกาดิโอนะฮะ คนนี้ 33.3 ก็พอๆกันมันต่างกันแค่
อืม
นิดเดียว
จุดทศนิยม
นิดเดียว
เป็นสาย speed ทั้งหมดฮะ
อืม ครับส่วนใหญ่ไม่เป็นแบ็คก็เป็นปีกนี่แหละ
ใช่ก็ต้อง
มีอยู่ 2ตำแหน่งที่จะได้ sprint ตัวมากที่สุด
คือ top speed มันต้องวิ่งเต็มกำลังด้วยดังนั้นวิงแบ็กบางทีตอนที่ โยนให้เขาวิ่งหรือมีพื้นที่เขาจะใส่เต็มได้อะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมขณะที่ distance นะหรือระยะการวิ่งปกคลุมใน 3เกมเนี่ยโอ้โหโกโลวิน
อืม
โอ้
คนนี้เคยเป็นข่าวกับเกือบจะมาเชลซีด้วยฮะ
อเล็กซานเดอร์โกโลวินนะ
เออ
ของรัสเซียนี่โอ้โหวิ่งหน้าตั้งเลยฮะ36กิโลเมตรใน3เกม
เยอะมากครับ
แต่ตกรอบ
ตกรอบ
อืม
ซูเซกอันดับ2นะแล้วก็มี นิกี้นะฮะ34ของฮังการีเนี่ย มีทั้งวิ่งเร็วแล้วก็วิ่งเยอะแบบเป็นพวกขยันเยอะเลยเห็นไหมแล้วก็มีคิมมิชมีซาบิเซอร์แล้วก็มีคูฟาว
เออ อืม
นะครับจากเรื่องราวของระยะทางมาดูเรื่องเกมรับบ้างนะครับ tackle นะฮะการเข้าปะทะนั่นเองนะฮะ ก็เป็นผู้เล่นของฮังการีอีกแล้ว
โอ้โหติดเข้ามาสองชาร์ปเลยนะ
คือเล่นแบบดุดันจริงๆ
สองคนเลย
2 คนเลยมี
ฟิโอล่า
บอสก้ากับฟิโอล่า
อืม
คนละ11เลยนะฮะ แล้วก็จะมีไล่ลงยังลงมามีไลเนียมีโลคาเทลลี่นี่ของอิตาลีติดมามีมุลเลอร์แล้วก็มีซาลาย
โอ้
โอ้โหฮังการีนี่สายปะทะ
ฮังการีสามนะ เออคือสายบวกเลย
ball recovery หรือว่าการนำบอลกลับมาครอบครองนี่ต้องให้ไปที่เนเธอร์แลนด์เลยนะครับเดอไฟ29 ครั้งนะครับแล้วก็จะมีของยูเครนอีก2คนเลย
อืม
แล้วก็มีไซมอนเคียร์นะฮะแล้วก็มีไลโอ้ยูเครน3เลยนะ
อืม
โอ้โห ซาเบอร์นี่เนี่ยนะครับแล้วก็มีอาคันยี่ของสวิตเซอร์แลนด์ติดเข้ามาด้วย
อืม
นะครับส่วนเซฟผู้รักษาประตู อันนี้ตกรอบไปแล้วฮะแต่ติดเซฟอันดับหนึ่งนะ นั่นคือผู้รักษาประตูของตุรกีนะครับอูกูการชาคี
คนนี้เคยมีข่าวไหมเคยมี
คนนี้เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูล
แต่ก็เคยมีข่าวแต่ไม่เคยมา
ข่าวกับลิเวอร์พูล เอ
<laughs> ก็เซฟแล้วแต่ผมว่าตุรกีมาในทัวร์นาเมนต์นี้แบบ
อ
น่าผิดหวังนะ
เป็นรองแบบเป็นรองทุกคู่อ่ะที่เขาเจอใน3 คู่อ่ะ
ทั้งที่นักเตะดี
อืมอืม
ใช่ฮะ แล้วก็ไล่เรียงลงมามีผู้รักษาประตูนอร์ทมาซิโดเนียนะครับ แล้วก็มีแดนนี่วอร์ดของเวลส์นะครับก็จะเห็นประมาณนี้คืออาจจะเป็นผู้รักษาประตูทีมไม่ใหญ่นะที่จะเซฟเยอะสังเกตส่วนใหญ่ไหมเพราะงานจะชุก
อืม อืมอืมอืม
มีของโปรตุเกสเนี่ย
โดนยิงเยอะ
อาจจะมีโปรตุเกส
ทีมใหญ่แต่งานชุกอยู่โดยปาติซิโอ
โปรตุเกสเข้าใจได้เพราะหลุดมาบ่อย
โอ้ โดยเฉพาะงานชุกเกมเจอเยอรมันเนี่ย
เออก็เซฟเยอะเลย
เป็นฝ่ายรับไง
อุ้ย ผมว่านัดที่เจอกับฝรั่งเศส
ก็เยอะไหม
ถ้าไม่ได้ปาติซิโอน่าจะแพ้ครับ
เนอะ
มันมีช็อต double save ช่วงท้ายเกมอยู่ครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของสถิติตัวเลขต่างๆนะครับทีนี้มาดูบทวิเคราะห์จากทางสื่อกันบ้างว่ามีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจนะครับอย่างแรกเนี่ยเขาบอกนักเตะยอดเยี่ยมประจำรอบแบ่งกลุ่มนะสื่อหลายๆสำนักก็มองตรงกันครับเลือกไปที่คนนี้แหละ นะเขาก็ชี้อยู่เนี่ยว่านี่แหละตรงนี้แหละนะ
ผมนี่แหละ
คริสเตียโนโรนัลโดนะครับของโปรตุเกสเนื่องจากเป็นดาวซันโวนะด้วยจำนวน 5 ประตู
โอ้โห
นะครับแล้วสื่อบางแห่งก็บอกไปที่โรบินโกเซนนะแบ็กซ้ายเยอรมนีนะครับเนี่ยเราได้เห็นฟอร์มกันมาแล้วนะทั้งจ่ายทั้งยิง
ใช่
แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมรุกนะก็คือในเกมกับโปรตุเกสคือโดดเด่นมากๆเลยนะครับช่วยทีมเอาชนะไปได้แต่ก็มีสื่อนะอย่างบางเจ้านะอินเดียไทมส์อันนี้ขอแหวกหน่อย
เออ
เขามองไปที่ มิดฟิลด์ห้องเครื่องคนสำคัญของอิตาลีนะครับมานูเอลโลคาเทลลี่
นี่
คนนี้มีข่าวอยู่กับยูเวนตุส
หน้าตาสมกับเป็นคนอิตาลีหล่อหล่อครับ
นะครับ2ประตูจาก2เกมที่ลงสนามเขาบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของอิตาลีที่ทำผลงานดีอยู่ตอนนี้เลยก็ว่าได้
อืม คือมันจะมีเกมสุดท้ายที่มีพักบ้างเพราะว่าเขาเหมือนกับได้6แต้มไปแล้วแล้วมันเข้ารอบไปแล้วอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยแบบเกมสุดท้ายพักแต่ว่า2เกมที่ลงเล่นใน2นัดแรกเนี่ยโอ้โห มีแต่คนชื่นชมว่า
เล่นดี
สุดอะคนเนี้ยนะฮะ
เล่นดีมากเล่นดีมากคือเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับการจับตามองตอนนี้เลย นะครับมิดฟิลด์คนนี้
เดี๋ยวรอบหน้าเจอเบลเยียมนะ
แต่ถ้าต้องเลือกผมว่า ก็ยังเป็นโรนัลโดนะ
อืมอืม
ผมยังมองไปที่โรนัลโดตะกี้ของเจอเบลเยียมนี่คนแรกหมายถึง
ใน list นี้
เอ้ยยังไม่ใช่เบลเยียมผมจำผิด
ใครนะครับ เบลเยียมเป็นโปรตุเกสเจอ
อืม
อันนี้น่าจะเจอกับออสเตรีย
ออสเตรีย
เออก็โอ้โหดูไม่ได้หนักขนาดนั้นนะถ้าดูจากฟอร์มของอิตาลีเองมีโอกาสที่จะผ่านเข้าไปได้
แต่นักเตะยอดเยี่ยมทุกคนเห็นตรงกันไหม
ผมว่าเป็นโรนัลโดแหละ
ผมว่าก็โรนัลโด
อืม
มันชัดสุดครับ
คือ
คือหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าประตูที่ได้เนี่ยมาจากจุดโทษ
จุดโทษมันก็เป็นประตูครับแล้วก็ไม่ต้องคิดมากเพราะว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นเบอร์หนึ่งในการสังหารจุดโทษของทีมได้
นะ อืม
นั่นหมายความว่าในช่วงการซ้อมเขาคือคนที่ยิงดีสุดของทีมครับ
ใช
มันดูเหมือนง่ายนะแต่ว่าผมว่ายิงดีอย่างเดียวไม่พอต้องนิ่ง
่ แล้วดูอย่างสเปนน่ะได้จุดโทษสองครั้งนะเคลาดโมเรโนพลาด
ใช่ โมราต้า
อาโบโรโมราต้าพลาด
แค่กดดันก็ไม่เข้าแล้วใช่ไหมพวกเนี้ย
ถูกนะคือมันไม่ได้ยิงกันง่ายๆจุดโทษ
ถูกต้องฮะ
แล้วเหมือนที่ผมพูดไว้ในฮาฟไทม์ผมว่าอย่าประมาทโรนัลโดเรื่องบัลลงดอร์ครับ
ถ้าเกิดพาได้แชมป์ยูโรนี่คือได้ดาวซัลโวอะไรอย่างเงี้ยอีกอะ
เออ
คุณเป็นดาวซันโวคุณปาโปรตุเกสเป็นแชมป์ยูโรแล้วถ้าเกิดว่าเปิดฤดูกาลใหม่อาจจะเป็นกับยูเวนตุสก็ได้หรืออาจ
เออ
อืม
จะเป็นกับทีมอื่นก็ได้
ไปยิงต่อเนื่องอีก
แต่ถ้ายังยิงต่อเนื่อง ยาวๆจนถึงสิ้นปีผมว่าภาษีโรนัลโดจะขึ้นมาไม่แพ้เลวันดอฟสกี้กับเอ็นโกโลกองเต้เลย
โอ้โห
ถูกต้อง
แล้วก็มีคนหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในยูโรนะเมสซี่ต้องลุ้นว่าเมสซี่จะ
ในโคปา
พาอาเจนไปถึงฝั่งฝันได้ไหม
ใช่นะครับส่วนโลคาเทลลี่เนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอบทพิสูจน์อีกสักนิดนึงแล้วกันนะแล้วก็ไม่แน่ฤดูกาลหน้าเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาอาจจะได้ไปเล่นกับโรนัลโด
ครับ ครับผม
ที่ยูเวนตุสเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเจรจาอยู่กับซาซูโอโลต้นสังกัด
ใช่ ใช่นะครับดูนักเตะยอดเยี่ยมไปแล้วนะครับไปดูดาวรุ่งยอดเยี่ยมกันบ้างดีกว่านะครับเว็บไซต์
อ่า
Sportskeeda นะครับเขาให้เป็นเปดรีครับ
นี
อืม
กองกลางดาวรุ่งวัย
่
18 ปีนะครับจากบาร์เซโลนาที่อยู่กับทีมชาติสเปน เล่นตัวจริงทั้ง 3 นัด
ครับ
คือตอนแรกคนคาดการณ์กันว่า 3 กองกลางสเปนน่าจะเป็นบุสเกตโกเก้แล้วก็เตียโกอัลกันตารา
อ่า
อืม
สุดท้ายลุยส์เอนริเก้เลือกเปดรีก่อนเตียโกอัลกันตารานะครับในแง่ของการเป็นตัวจริงนะ
ครับ
แล้วก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเกินอายุมากๆครับจริงๆอายุแค่นี้แต่ก็ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาบ่อยอยู่แล้ว
อืม
แต่กับทัวร์นาเมนต์ยูโรเนี่ยเป็นการการันตีคุณภาพของเขาเลยครับทำสถิติเป็นผู้เล่นสเปนอายุน้อยที่สุดที่มาเล่นยูโรรอบสุดท้ายด้วย
อืม
คือจริงๆดาวรุ่งยังมีอีกหลายคนที่เล่นดีนะครับอย่างเช่นพวกบูกาโยซาก้า
อืม
อเล็กซานเดอร์อีซักของสวีเดนนะครับคายฮาแวสนะฮะกาเวนแบชดอนนารุมมาพวกนี้ก็เล่นดีหลายคนเลยนะครับอย่างซาก้านี่มีได้ Man of the Match ไปนัดหนึ่งด้วย
ใช
แต่ถ้าดูแบบองค์รวมเนี่ยคือวัดดาวรุ่งมันจะไม่ได้วัดแค่นัดเดียวอยู่แล้วถูกไหมครับเอาแบบ 3นัดเลยเนี่ยเปดรีเป็นคนที่ทางสื่อเขาบอกว่า
่ อืมอืม
คงเส้นคงวามาก
คือตอนแรกอะก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้น
ยังไง
ในช่วงอุ่นเครื่องเนี่ยนะทางหลุยส์เอริเก้เขาก็ให้โอกาสทางเปดรี้ค่อนข้างเยอะแล้วตอนนั้นน่ะเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหทำไมถึงแบบ
ครับ
ได้รับเป็นตัวเลือกก่อนรุ่นพี่อย่างเตียโก้แต่หลังจากที่พิสูจน์ใน3เกมของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยผมว่าแฟนๆสเปนน่าจะชื่นชอบเด็กคนนี้นะเพราะว่าหนึ่งผมว่าเรื่องของความขยันนะที่เขาเนี่ยเป็นคนที่วิ่งตลอดนะเคลื่อนไหวตลอดไม่ได้อยู่นิ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นนักเตะที่เอริเก้ชื่นชอบคือนักเตะมิดฟิลด์ในสไตล์นี้จะถูกใจเอริเก้มากคือเป็นคนที่แบบ
เออ อืม อืม
เท้าตะขอแบบเกี่ยวบอลอยู่เลี้ยงบอลเหนียวแน่นทักษะมี
ทักษะดีๆ
skill การหมุนตัวต่าง
แล้วจ่ายบอลข้ามพื้นที่สุดท้ายก็พอมีบ้างเหมือนกันนะถ้าเห็นช่องเขาจ่ายได้นะ
ๆใช่
นัดที่เจอสโลวาเกียนะครับสถิติของเปดรี้คือเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้สำเร็จ 100%
อืม
อืม
ผ่านบอลทะลุช่องสำเร็จ
ครับ
100% สัมผัสบอล70
อืม
ครั้งเอาบอลกลับมาครอบครอง7ครั้งผ่านบอลเข้าในกรอบเขตโทษ7ครั้ง
สุดยอด
ผ่านเข้าพื้นที่สุดท้าย6ครั้งดวลชนะ4เรียกฟาวล์2เข้าปะทะ1ตัดบอล1สร้างโอกาส1นี่คือเด็ก 18ผมว่าไม่แปลกใจที่สปอร์ตกีด้าจะให้เปดรี
อืม อืม
ผมชอบคำที่เขาพูดกันอยู่บ่อยๆว่าเก่งพอก็แก่พอ
ใช่
นะ
If you are good enough, you are old enough.
นี่นะครับคือมีนักเตะอย่างตำนานหลายคนออกมาบอกว่านี่เล่นเหมือนกับติดทีมชาติมาแล้ว40-50 นัดอ่ะ
สุดยอดนะฮะ
แต่ก็ต้องรอก่อนนะอย่าเพิ่งไปอวยเด็กมันมากจนเกินไป
อ่ะ จริงๆแต่รอบต่อไปเนี่ยบทพิสูจน์เหมือนกันเดี๋ยวไปเจอกับลูกาโมดิชพวกอะไรพวกนี้
ใช่
ตัวพ่อ
ไปดูโควาซิชโมดิที่เป็นแบบตัวพ่อในแดนกลางเนี่ยว่าเขาจะเล่นได้หรือเปล่า
ครับ
อืม
ทีนี้แน่นอน ทัวร์นาเมนต์หนึ่งมันก็ต้องมีคนที่ทำผลงานดีแล้วก็ผลงานแย่แต่ว่าเราตัดเฉพาะผลงานที่อาจจะยังไม่โดนไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังเฉพาะเอาแค่รอบแบ่งกลุ่มแล้วกันนะครับ สื่อต่างประเทศเนี่ยก็เลือกมา2คนคนแรกเลยก็คือแฮร์รี่เคน กองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษนะครับ มาด้วยความหวังที่ว่าก็ต้องแบกทีมอะแต่ไปไปมาๆเนี่ย0 ประตู0แอสซิสต์
อืม
อืม
คือผลงานก่อนมาในเล่น ในยูโรรอบเนี้ย กับสเปอร์เนี่ยคือดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ดาวแอสซิสต์ของพรีเมียร์ลีกแต่มานี่ยัง0 ประตู0แอสซิสต์
อืม
อืม
ขณะที่อีกคนนึงมาจากสังกัดมาจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนั่นก็คือบรูโน่แฟร์นันด์ส
โอ้
ของโปรตุเกส
โหกับแมนยูนี่คือแบบเดอะแบก
โอ้โห คือคนที่มีส่วนร่วมประตูกับแอสซิสต์เนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับ2ของลีกก็รองจากแฮร์รี่เคนนี่แหละ
อืม อืม
ก็มาทัวร์นาเมนต์นี้ก็ยังดูเงียบๆยังไม่สามารถทำประตูหรือว่าแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมได้
อืม
นั่นก็คือ2คนที่สื่อเขาจัดมาแต่อย่างไรก็ตามสื่อก็ยังมองว่า2คนนี้เนี่ย จริงๆยังมีโอกาสให้งัดฟอร์มเก่งออกมาได้ในรอบ8ทีมอังกฤษเจอเยอรมันแล้วก็โปรตุเกสเจอเบลเยียม ใช่ไหม
อืม
เรียกได้ว่าเจอของแข็งทั้งคู่แต่ถ้าพวกคุณอยากจะแบบช่วยยกระดับทีมพวกคุณเองต้องมาเลยนะในรอบต่อไปเนี่ย
มันอารมณ์แบบฟอร์มตกรอบแบ่งกลุ่มได้ไม่ว่ากันแต่นัดสำคัญต้องมาแล้วล่ะ
อย่าง
ถ้ามาก็ทันอยู่เหมือนกัน
แฮร์รี่เคนนี่คิดว่าเกี่ยวกับสมาธิไหม
เออ
เพราะ
มัน
นักเตะ ต้องดูข่าวอยู่แล้วต้องเสพข่าวอยู่แล้วต้องรับรู้ว่าความเคลื่อนไหวระดับสโมสรของตัวเองเนี่ยเป็นยังไง
อืม
คือถ้าเกิดจะบอกว่าไม่เกี่ยวมันก็คือในมุมบทสัมภาษณ์
อืม
อืม
แฮร์รี่เคนบอกว่ามันไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องอื่นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของข่าวย้ายทีมกับแมนซิตี้ไม่เกี่ยวกันแต่มันอดคิดไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืม อืม
พอจากนักเตะที่แบบ ยิงเยอะสุดส่งเยอะสุดในพรีเมียร์ลีกแต่มากับทีมชาติเนี่ยก็เล่นกับพวกนักเตะพรีเมียร์ลีกด้วยกันเนี่ยแต่ยิงไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้เลยผมว่า เป็นใครก็ต้องมองว่ามีส่วน
อืม
กับเรื่องของสมาธิที่ผ่านมาถามว่าแฮร์รี่เคนเคยมีปัญหาเรื่องของการโดนกระแสวิจารณ์บ้างไหมเคยมีนะปีที่แย่งดาวซันโวกับซาร่าและโดนวิจารณ์เรื่องแบบขอเครดิตประตู
อืม
ตอนนั้นคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยจะส่งผลกระทบต่อฟอร์มแฮร์รี่เคนไหมเพราะโดนวิจารณ์เยอะแต่แฮร์รี่เคนตอนนั้นนิ่งเพียงพอครับผ่านมาได้แล้วก็ยังยิงต่อเนื่องตามปกติเราก็เลยมองว่าตอนนั้นน่ะเฮ้ยเขาจิตใจแข็งแกร่งมากแต่หนนี้ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของกระแสวิจารณ์แล้วมันคือเรื่องของอนาคตเลย
นอกสนาม
อืม
นอกสนามที่คุณต้องคิดเลยว่าเฮ้ย
มันสำคัญนะ
แล้วเขาแสดงจุดยืนชัดเจนครับว่าเขาอยากย้าย
อืม
แต่สโมสรสเปอร์ยังขวางอยู่
ถูกไหมมันเหมือนกับมีตะขอมาเกี่ยวจนแบบโฟกัสได้ไม่เต็มที่ไหม
นั่นแหละ
คืออยากยกตัวอย่างเมมฟิสเดอปาย
อืม อ่ะ
นะหรือแม้กระทั่งจอร์จินโญ่ไวนาดุม
เออเออ
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่กำลังเจรจาย้ายสโมสรอยู่ในสังเกตในนัดแรกๆสองคนนี้ก็ยังฟอร์มตื้อๆตันๆเหมือนกัน
คือไม่ใช่แค่กับเนเธอร์แลนด์ถ้าคุณไปดูฟอร์มช่วงท้ายซีซั่น
เออ กับลิเวอร์พูล
กับลิเวอร์พูลแล้วดูสีหน้าปฏิกิริยาวานาดุม เขาดูแบบมีอะไรในหัว
เออ
ตอนอาริซงหม่งเข้าอ่ะ
เออก็ยังไม่ได้ดีใจเลย
คือ ลูกที่ประตูอาริซงหม่งเข้าอ่ะเป็นใครก็ต้องแบบ
เฮ
คลั่งอ่ะ แต่วานาดุมแบบปล่อยเดินเข้าไปแล้วก็
เดินเฉยๆ
passion
แบบไปแตะแบบ
เออ นั่นแหละยกตัวอย่างพอเสร็จสิ้นและเซ็นสัญญาเปิดตัวกับเปเชแล้วปลดล็อกเลยครับยิงประตูต่อเนื่องเดอปายยิงประตูแอสซิสต์ได้พอเปิดตัวกับบาร์ซ่า
อ่า
เจดอนซานโชก็เหมือนกัน
เออเนี่ยแหละ
ปีที่แล้วเกือบไปแมนยูพออดย้ายทั้งที่เกือบจะได้ไปอยู่แล้วฟอร์มกับดอร์ทมุนด์ช่วงแรกๆดู drop ๆไป
เออแล้วมาปีนี้อีกในยูโรด้วยผมว่าซานโชก็มีส่วน
ส่วนหนึ่ง
ผมว่าเซาเกตก็คงรู้สึกว่าในเมื่อมันยังมีปัญหาค้างคาอยู่
ยังคุยกับแมนยูอยู่เนี่ย
เออยังไม่ส่งลงดีกว่าจะมีปัญหาเรื่องสมาธิแฮร์รี่เคนอาจจะเป็นในแบบเดียวกัน
อ่า
อืม
ส่วนกรณีของมูโดผมดูนะผมว่าเขาเล่นไม่ดีจริงๆ
อืม
กับทีมชาติอะผมว่าบูโน่ไม่ได้มีเรื่องนอกสนามนะเพราะเขาไม่ได้จะย้ายทีมอยู่แล้วแต่ผมว่าเขายังเล่นไม่ดีจริงๆ
อืมอืม
อืม
จังหวะหลายๆครั้งอะผมอะดูบูโน่กับแมนยูแล้วผมดูบูโน่กับโปรตุเกสมาเปรียบเทียบกันนะ กับโปรตุเกสอะจับบอลลั่นจ่ายบอลง่ายๆยังเสียอยู่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร
เออ จริง
อืม
ส่วนของแฮร์รี่เคนผมขอเสริมนิดนึงก็คือผมยังรู้สึกว่าจริงๆเกือบยิงได้นะนัดสุดท้าย
เออ
มีลูกที่แบบได้เลือกปั่นหักกลับมายิงแต่ว่ายังติดเซฟแต่ว่า
หักมายิง
ผมว่ามันไปแย่ตอน2นัดแรก
อืม
ที่โอกาสยิงแทบไม่มีเลยแล้วเขาต้อง ผมว่ามันเป็นที่อาจจะแท็กติกด้วยส่วนหนึ่งที่บทบาทของเขาอะลงมาล้วงเยอะไป
อืม
หลายๆครั้งไม่ได้ไปรอในกรอบเขตโทษแต่จะกลายเป็นว่าเขาลงมาล้วงแล้วปล่อยให้ปีกเป็นคนเข้าทำแล้วเหมือนเขาไม่ได้มีบทบาทเป็นตัวจบไงแต่ว่า
อืม อืม อืม
นัดสุดท้ายเนี่ยล่าสุดเนี่ยเกือบยิงได้เพราะว่าเขาเริ่มเข้าไปในกรอบมากขึ้นแล้ว
ครับแต่ก็เหมือนที่บอกไปทั้งบรูโน่ทั้งแฮร์รี่เคนยังมีโอกาสครับ
อืม ยังมีโอกาส
ใช่
ที่จะเซฟทัวร์นาเมนต์ของตัวเองได้อยู่ทั้งคู่เลย
ถูกต้องนะครับอ่ะโอเคครับนี่คือนะเรื่องราวของรอบแบ่งกลุ่มนะครับในศึกยูโรนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าใน 16 ทีมสุดท้ายรอบน็อกเอาท์เนี่ยโอ้โหมันมีความน่าสนใจยังไงบ้าง
กึ่งกึ่ง preview กึ่งกึ่งฟันธงหน่อย
ได้
เกิงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพบกันในวันพรุ่งนี้นี่คือทั้งหมดครับของเจาะประเด็นวันนี้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็นี่ครับ Sportsmanship Awards ครับรางวัลน้ำใจนักกีฬาที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับจะมีส่วนร่วมในการโหวตนักกีฬาไทยที่ท่านคิดว่ามีน้ำใจนักกีฬาโดดเด่นนะครับก็จัดขึ้นเป็นประจำในทุกๆปีสำหรับรางวัลนี้จากทางไทยเบฟนะครับก็ ในแต่ละสัปดาห์ครับจะมีรายชื่อนักกีฬาเปิดเผย ผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็แฟนเพจของ Siamsport นะครับแล้วก็ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปครับสามารถเข้าไปร่วมโหวตกันได้นะทางเว็บไซต์ของ Siamsport คุณคือผู้ให้คำตอบนะครับมีนักกีฬาไทยจากทุกแขนงทุกสาขากีฬาเข้ามาเลยนะครับเข้ามาชิงรางวัลนี้แล้วก็ คนที่เข้ามาร่วมโหวตเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลพิเศษจากทางไทยเบฟด้วยแล้วก็กิจกรรมแบบนี้นะจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปียังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ Sportsmanship Awards นั่นเองนะอ่ะแล้วก็เรื่องของหนังสือครับ
ครับผมรีวิวยูโรนั่นเองนะฮะ 2020 นะครับ ก็รวบรวมข้อมูลละเอียดยิบชำแหละ 24 ทีมนะครับ แล้วก็ วิเคราะห์เส้นทางด้วยสู่การเป็นเจ้ายุโรปนะครับ โดยทีมงาน Siamsport นะครับ การันตีคุณภาพ เล่มละ 100 บาทเท่านั้น ค่าส่ง 20 บาท รวมแล้ว 120 add ไลน์ Siamsport ช็อปไปสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ
โอเคครับวันนี้ก็คือทั้งหมดของเจาะประเด็น 2 ช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้เรา 3 คนขออนุญาตลาไปก่อนครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง